เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel REBYU Channel นะครับ กับเกม Genshin Impact นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ เรามาอยู่กับ quest บทแห่งเกลียวคลื่นนะครับอ่าเป็น quest ตำนานของ Eula นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเนื้อหาข้างในพร้อมกันเลยนะครับผม โดยเมื่อเริ่ม quest นะครับ ทางตัวละครเราเนี่ยเขาจะถูกส่งตัวไปที่กองอัศวินนะครับ ไปเจอกับหัวหน้าจีนนะครับ โดยที่หัวหน้าจีนนะครับเขาก็จะบอกเราว่าวันนี้เขามีเรื่องที่จะอยากรบกวนเราหน่อยนะฮะ โดยที่เรื่องที่เขาอยากจะรบกวนเนี่ยคือเขาได้รับแจ้งมาว่าในช่วงนี้นะครับมีตระกูลชั้นสูงอย่างลอเรนส์นะฮะเป็น พวกของตระกูลลอเรนเนี่ยได้ คบค้าสมาคมกับพวกฟาทุยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่คิดว่า ไม่ค่อยดีนักนะครับโดยทางไพมอนนะครับก็จะถามว่าพวกตระกูลลอเรนส์เนี่ยคือใครนะครับ โดยจีนก็จะบอกว่าในอดีตเนี่ยมอสแตนเคยตกอยู่ในยุคของชนชั้นปกครองนะครับ โดย ผู้คนที่มียศสูงกว่านะครับนั่นก็คือตระกูลลอเรนส์นั่นเองในยุคนั้น โดยมีวานเนซ่านะครับหรือว่าอัศวินแดนเดไลออนนะครับนั่นก็คือคนแรกเลยนะครับที่ก่อตั้งในเรื่องของกลุ่มอัศวินขึ้นมา แล้วก็เป็นผู้ล้มล้างเ เรื่องของตระกูลลอเรนส์นะครับไพมอนก็เลยบอกว่าพวกตระกูลลอเรนเนี่ยอาจจะสมรู้ร่วมคิดเรื่องไม่ดีกับฟาทูอยู่นะครับ แต่ว่าจีนเขาก็บอกว่าก็เป็นแค่ข้อสงสัยนะครับ ยังมีหลักฐานอะไรที่ไม่ยังไม่พอนะครับ ที่จะไปกล่าวหาเขานะครับ ก็เลยติดต่อให้ทางนักผจญภัยอย่างเราเนี่ยช่วยไขคดีให้หน่อยนะครับ ซึ่งทางกองอัศวินเองนะครับ ก็พยายามที่จะยุติความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลเลยนะครับ และนอกจากที่จะไม่เป็นผลแล้วเนี่ยก็เหมือนไปเติมเชื้อไฟให้ตระกูลลอเรนส์เนี่ยรู้สึกว่าเกลียดในเรื่องของอัศวินเข้าไปอีกนะครับ เพราะเหตุผลนี้นะครับ คนจากในกองอัศวินอย่างจีนนะครับ เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปทำในเรื่องนี้ได้ด้วยตนเองนะครับ เขาก็เลยไหว้วานให้เราไปช่วยหน่อยนะครับ เพราะว่าในเรื่องของกองอัศวินเนี่ยพวก ชนชั้นสูงอย่างลอเรนส์เนี่ยเขาไม่ได้ชอบ ในเรื่องของกองอัศวินตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องลำบากนะครับที่จะเข้าไปทำงานนี้หลังจากนั้นนะครับจีนเขาจะบอกกับเราว่ามีสมาชิกของตระกูลลอเรนส์คนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าซูเบิร์ตว่ากันว่าเขาเป็นคนที่เข้าหาได้ยากนะครับ แต่ว่าถ้าคุยแบบใจเย็นๆหน่อยนะครับ ก็จะสามารถเข้าหาได้ง่ายนะครับ โดยที่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ จีนก็ขอบคุณเรานะครับที่จะอาสาช่วยในเรื่องตรงนี้นะหลังจากนั้นนะครับก็จะให้เราไปหาซูเบิร์ตนะครับที่อยู่ทางฝั่งของด้านกำแพงเมืองนะครับแล้วเขาก็จะทักทายเรานะฮะ ซึ่งเท่าที่อ่านจากบทสนทนาดูนะครับ รู้สึกว่าทางซูเบิร์ตเนี่ยเป็นคนที่เข้าหาได้ยากมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยใช้ในเรื่องของคำพูดของชนชั้นสูงนะครับ ทั้ง ในเรื่องของหาว่าเราเป็นพวกหยาบคายนะครับ แล้วก็พูดต่างๆนานานะครับ ว่าคนสมัยนี้เนี่ยไม่มีมารยาทอะไรทำนองนี้นะครับ ตามภาษาของขุนนางยุคโบราณนะฮะ หลังจากโดนไล่ตะเพิดกันมานะครับ เราก็ได้กลับมาที่กองอัศวินนะครับ แล้วเราก็ได้เจอกับแอมเบอร์ก่อนเลยนะครับ ซึ่งไม่ได้เจอกับเขามานานแล้วนะครับ โดยที่ทางแอมเบอร์นะครับก็จะทักทายเราว่าไม่มีอะไรไม่สบอารมณ์มาหรือเปล่านะครับ ซึ่งสีหน้าแววตาไม่ค่อยดีนักนะซึ่งไพมอนก็จะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเจออะไรมานะครับ โดยที่ทางแอมเบอร์นะครับก็จะให้กำลังใจกับเรานะครับว่าสู้ๆเข้าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทางไพมอนเนี่ยนะครับก็จะบอกว่าทางจีนเนี่ยเหมือนจะส่งให้เราไปรู้จักกับคนที่ชื่อว่าซูเบิร์ตรอเรนนะครับ ซึ่งเป็นคนที่แปลกมากๆเลยนะครับ แล้วก็คุยยากด้วยนะฮะ ซึ่งแอมเบอร์เองเนี่ยก็บอกว่ารู้จักนะครับเขาก็บอกว่าพวกเธอไม่มีมารยาทเลยใช่ไหมใช้คำนี้ใช่ไหม โดยที่ทางแอมเบอร์นะครับก็จะบอกว่าเขาเนี่ยโดนสอนในเรื่องของมารยาทเนี่ยมาหลายครั้งหลายคราแล้วนะครับ และแอมเบอร์ก็จะบอกกับเราว่านะครับในครอบครัวของกรณีพวกเขาเนี่ยก็มีคนพิเศษอยู่คนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Eula นะเป็นเพื่อนคู่หูของแอมเบอร์เขานะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นคนจากตระกูลลอเรนด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วก็เป็นหัวหน้าหน่วยที่สี่ของกองอัศวินด้วยนะครับ ซึ่งถ้าอยากรู้ในเรื่องของวิธีการที่จะคุยกับคนชั้นสูงอย่างตระกูลลอเรนส์นะครับ น่าจะถาม Eula เนี่ยน่าจะรู้ดีเป็นที่สุดนะครับ เพราะว่า Eula เองก็มาจากตระกูลลอเรนส์ด้วยเหมือนกันนะครับ โดยที่ทางไพมอนนะครับก็แปลกใจนะครับในเมื่อ Eula เป็นคนจากตระกูลลอเรนส์ทำไมไม่ให้ Eula ไปคุยซะเองเลยนะครับ ซึ่งทางแอมเบอร์ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะว่าทาง Eula เนี่ยนะครับเข้าร่วมกับกองอัศวินนะครับ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ทรยศต่อตระกูลลอเรนเลยทีเดียวนะครับ และแอมเบอร์ยังบอกด้วยนะครับว่า Eula เนี่ยไม่เหมือนกับคนในตระกูลลอเรนคนอื่นๆนะครับ โดยที่ Eula เนี่ยเป็นคนที่สดใสแล้วก็คุยง่ายด้วยนะครับ ซึ่งเหมือนว่า Eula เนี่ยจะออกไปลาดตระเวนในป่านะครับ ก็เลยให้เราไปลองหาดูนะครับ ซึ่งแอมเบอร์ก็จะไปทำงานด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะครับแอมเบอร์ก็จะพูดไว้ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้มาอยู่ที่ภูเขา Stormbearer นะฮะ ซึ่งจะมีกับพวกฟาทุยอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องจัดการกับพวกฟาทุยให้หมดนะครับ หลังจากต่อสู้ไปสักพักนะครับ เมื่อเราเคลียร์มอนหมดเนี่ยก็จะเกิด cutscene ขึ้นนะครับ ซึ่งเป็น cutscene ที่ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับ เห็นครั้งแรกเนี่ยยังร้องว้าวเลยนะฮะ ซึ่ง Eula ก็ได้มาช่วยตัวละครอย่างเรานะฮะ ซึ่งหลังจาก cutscene จบลงนะครับ ก็ Eula ก็จะเดินเข้ามาหานะครับว่า ชมพวกเรานะครับว่าพวกเราเนี่ยลงมือได้ไวมากเลยนะครับ ลงมือได้ก่อนเขาอีกนะครับ เหมือนว่าเราเนี่ย เอ่อชิงมาแย่งในเรื่องของผลงานของเขาไปนะครับ ซึ่งเขาก็ต้องเอ่อชิงจัดการในเรื่องสุดท้ายซะก่อนนะฮะซึ่งถ้าเขาไม่รีบทำเนี่ยนะครับ ก็ดูเหมือนที่จะไม่มีอะไรเหลือไว้เป็นผลงานเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยชิงจัดการไว้หมดแล้วนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราไม่ได้รับบาดเจ็บกับการต่อสู้กับพวกฟาทุยที่เยอะกันขนาดนั้นนะครับโดยที่ Eula นะครับเขาก็มีประโยคติดปากอยู่คำหนึ่งนะครับ ซึ่งคือความแค้นนี้ฉันจะขอจำไว้อะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เหมือนที่เขาจะเป็นสาวซึนอยู่พอสมควรเลยนะครับ ใน character ของตัวละคร Eula นะครับ หลังจากนั้นนะครับทางเราเนี่ยก็จะบอกว่าทางที่เขามาหา Eula เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะคุยกับคุณซูเบิร์ตลอเรนนะครับ ซึ่งทาง Eula ก็หัวเราะนะครับ แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคุณอาของ Eula เองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ Eula ก็จะบอกว่าให้เรากลับไปที่มอนกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ลองฝึกในเรื่องของมารยาทกันนะครับ หลังจากที่กลับมาที่เมืองมอนสแตนนะครับ ทาง Eula เนี่ยก็จะสอนในเรื่องของมารยาทให้กับตัวนักเดินทางเองนะครับ โดยที่ Eula เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะลองเอ่อคุยให้ดูก่อนนะครับ แล้วจะได้นำไปใช้ตาม หลังจากนั้นนะครับ Eula ก็ได้ไปทดลองคุยกับนอร์แมนนะครับ โดยที่เธอก็ทักทายไปตามภาษาของคนที่เป็นชนชั้นสูงนะครับ ซึ่งคำพูดของเธอเนี่ยดูค่อนข้างที่จะแปลกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวของนอร์แมนเองเนี่ยเหมือนจะไม่พอใจด้วยนะครับ หลังจากที่โดนนอร์แมนไล่ตะเพิดมานะครับ Eula ก็ได้มาคุยกับเรโน่นะครับ ซึ่งเรโน่เนี่ยก็เอ่อออกอาการเหมือนกับนอร์แมนเลยนะครับ ซึ่งแบบว่าไม่ชอบใจแล้วก็หันหลังหนีเลยไม่คุยด้วยเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย Eula ก็ไปคุยกับแลนดอร์นะครับ ซึ่งแลนดอร์เนี่ยก็ไม่ได้อยากจะตอบหรือว่าอยากอะไรอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็พยายามที่จะไม่พูดไม่คุยอยู่แล้วนะครับ แล้วแลนดอร์เนี่ยก็บอกกับ Eula ว่านี่เธอยังไม่เห็นปฏิกิริยาของคนพวกนั้นที่แสดงกับเธออีกเลยอะไรทำนองนี้ครับ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า Eula เนี่ยเหมือนทำให้กองอัศวินเนี่ยต้องแปดเปื้อนนะครับ เพราะว่า Eula เนี่ยเป็นคนจากตระกูลลอเรนซ์ด้วยนะครับ ซึ่งมันไม่ควรที่จะอยู่ในอัศวินตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับทาง Eula ก็เหมือนที่จะไม่ยอมแพ้นะครับที่จะไปคุยต่อครับ แต่ว่าไพมอนเนี่ยต้องบอกว่าอ่าไม่ต้องแล้วล่ะเหมือนแบบทางนักเดินทางเนี่ยจะเข้าใจแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าไม่อยากให้ Eula เนี่ยจะต้องไปโดนกับคำกล่าวว่าของชาวเมืองอีก หลังจากนั้นนะครับ Eula เธอก็จะส่งให้เราไปที่ดราก้อนสปายนะครับ โดยที่เขาบอกว่าในการต่อสู้เนี่ยหรือว่ากิริยาท่าทางเนี่ยจะต้องมีความสง่างามด้วยนะครับ โดยที่เขาจะ สอนในเรื่องของการหลบในเรื่องของระเบิดในเรื่องของการโจมตีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยห้ามโดนเลยนะครับ ถ้าโดนเนี่ยยังจะถือว่า ไม่สง่างาม โดยตรงนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของลวดหนามอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีเวลาจับด้วยก็ต้องระวังกันนิดนึงด้วยนะครับ ผ่านกันไปให้ได้ หลังจากที่ผ่าน quest ทดสอบของ Eula แล้วนะครับ ก็ Eula เนี่ยจะส่งให้เราไปจัดการกับพวก monster ต่อนะครับ โดยที่มันจะมีในเรื่องของ ley line นะครับ เอาไว้ดึงดูดมอนอยู่ข้างหน้านะครับ ก็ไปทดลองตามที่ Eula บอก เมื่อจัดการกับ monster เสร็จแล้วนะครับ ก็ Eula ก็จะบอกว่าแม้แต่ในสภาพเลวร้ายอย่างนี้ยังควบคุมได้เนี่ยถือว่ายังเก่งมากนะครับ แล้วก็ไพมอนเนี่ยก็จะบอกว่าใช่พวกเราเนี่ยเก่งทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า Eula เนี่ยเขาชมในเรื่องของนักเดินทางนะครับ ไม่ได้ชมไพมอนเลยนะครับ ซึ่งทำให้ไพมอนเนี่ยรู้สึกว่าเศร้า sad เสียใจเลยนะครับ หลังจากที่กลับจากดราก้อนสปายนะครับ เราก็จะมาเจอเอมเบอร์ที่ร้านอาหารนะครับ ซึ่งเอมเบอร์เนี่ยเหมือนจะสั่งอาหารอยู่นะครับ แล้วก็เอมเบอร์เนี่ยก็จะชักชวนให้เราเนี่ยนั่งร่วมโต๊ะกับเขาด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเหมือน Eula เนี่ยจะสั่งเมนูเมนูหนึ่งนะครับ ซึ่งเสียงมันออกได้ยากมากเลยนะครับ ซึ่งก็จะขอข้ามไปก่อนละกันนะครับ ซึ่งเจ้าเมนูเนี้ยนะครับมันเป็นเมนูที่พวกคนของตระกูลลอเรนซ์เนี่ยชอบทานกันนะครับ ซึ่งมันมีรสชาติที่ค่อนข้างเปรี้ยวและไม่ค่อยอร่อยนักนะฮะ โดยนี่เป็นคำพูดจากทางเอมเบอร์บอกมานะครับ เมื่อทั้งหมดทานกันเสร็จแล้วนะครับ ทางด้านของ Eula เนี่ยก็บอกว่าอย่าลืมไปรับเมนูที่ซาร่าด้วยนะครับ โดยที่ซาร่าเขาก็จะบอกว่า Eula เขาเป็นคนประมาณไหนนะครับ แล้วก็ เอ่อเคยช่วยเหลือในเรื่องของตัวซาร่าเองด้วยนะครับ ซึ่งทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นใจ Eula เลยทีเดียวนะครับ เมื่อรับอาหารจากซาร่าเสร็จแล้วนะครับ ทางเราก็จะต้องนำไปให้คุณอาของ Eula นะครับ ซึ่ง ทางไพมอนเนี่ยก็จะมีบทแบบปั่นๆขึ้นมานะครับ ก็คือพูดในใจนะครับ โดยที่ตาลุงคนนี้ทำไมถึงต้องพูดอะไรขนาดนั้นนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยเราเลือกตอบได้นะครับ เลือกตอบเป็นประโยคไหนที่มันรู้สึกว่าเบียวๆยาวๆนะครับ ก็เลือกตอบได้เลยนะครับ หลังจากคุยกับคุณอาซูเบิร์ตจนไว้ใจกันแล้วนะครับ ก็คุณอาซูเบิร์ตเนี่ยก็จะพาเข้ามาใน dungeon นะครับ ดันหนึ่งนะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยมีพวกฟาทุยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โดยที่ทางนักเดินทางของเราเนี่ยก็ได้สวมใส่หน้ากากอันเดิมนะครับ อย่างที่เราคุ้นตากันนะครับ เมื่อเดินเข้ามาด้านในนะครับ จะเจอกับฟาทุยจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งทางด้านของคุณอาเนี่ยก็บอกว่านี่คือแขกของเขานะครับ เอ่อบอกกับพวกฟาทุยนะครับว่าเขาเนี่ยได้พาแขกมาด้วยนะครับ ซึ่งแขกคนนี้เนี่ยห้ามไปแตะต้องเขานะครับ ไม่งั้นเนี่ยทางตระกูลลอเรนเนี่ยจะเลิกสนับสนุนแผนการของพวกฟาทุยด้วยนะครับ เดินเข้าไปด้านในอีกสักนิดหน่อยนะครับ อ่าเราก็จะเจอกับฟาทุยอีกคนนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยรู้สึกตังหงิดตังหงิดในตัวของเรานะครับ ซึ่งทางคุณอาซูเบิร์ตเนี่ยก็บอกว่านี่คือพันธมิตรของเขานะครับ ซึ่งไว้ใจได้นะครับ แล้วเราก็ทำตัวเนียนๆตามที่คุณอาพูดไปนะครับ จนถึงกระทั่งคุณอานะครับ ได้ส่งแผนป้องกันของพวกมอนสแตนนะครับ ให้กับพวกฟาทุยไปนะครับ โดยแผนการของคุณอานะครับ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเข้ายึดครองมอนสแตนอีกครั้งนะฮะ แล้วก็เริ่มด้วยศูนย์บัญชาการกองอัศวินเป็นที่แรกเลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นใหญ่ตระกูลของเขาเนี่ยก็จะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งนะครับ ตระกูลลอเรนนั่นเองนะฮะ เมื่อความชั่วร้ายเปิดเผยนะครับ ทางด้านของตัวเราเนี่ยก็เลิกที่จะปลอมตัวต่อไปนะครับ โดยที่ทางไพมอนเนี่ยก็บอกว่าเราเนี่ยคือ คนจากกองอัศวินโฟวนิอัสนะ เมื่อคุณอาเขารู้อย่างนั้นนะครับ เขาก็ได้ทำการวิ่งหนีไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะต้องจัดการกับฟาทุยจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ เมื่อเคลียร์กับฟาทุยด้านในเสร็จนะครับ ทางเราก็จะเดินออกมาเจอกับยูรานะครับ ซึ่งดักทางเอาไว้ก่อนแล้วนะครับ ซึ่งเหมือนยูราเนี่ยจะตาม ในเรื่องของพวกฟาทุยกับคุณอามาด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ได้เกิดการปะทะคารมกันระหว่างคุณอาและหลานนะครับ โดยจะมีเนื้อหาประมาณว่าทางด้านของคุณอานะครับ เป็นคนจากตระกูลลอเรนซ์นะ ซึ่งเป็นตระกูลขุนนางที่ใหญ่นะครับ ซึ่งต้องการที่จะกลับไปครอบครองในเรื่องของมอนสแตนอีกครั้งนะฮะ แต่ว่ายูราเนี่ยกลับไม่ได้สนใจในเรื่องนั้นนะครับ แถมกลับไปอยู่ที่กองอัศวินนะครับ แล้วก็พาคนเนี่ยมาจับตัวในเรื่องของคุณอาแล้วก็ฟาทุยด้วยนะครับ ซึ่งคุณอาเนี่ยรู้สึกไม่พอใจอย่างมากเลยนะครับ แต่ว่าคุณอาเนี่ยบอกว่าถ้ายูราเนี่ยนะครับจับพวกอัศวินด้วยกันเนี่ยนะครับ เขาก็จะเหมือนแบบยกโทษให้อะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็ยูราเนี่ยก็ไม่ได้สนใจในเรื่องตรงนี้นะครับ เพราะว่ายูราเนี่ยแน่วแน่อยู่แล้วนะครับ ว่าจะทำให้มันยุติลงนะครับ หลังจากที่จับตัวคุณอาได้แล้วนะครับ ทางด้านของยูรานะครับ ก็จะให้เราเนี่ยกลับเข้าไปข้างในอีกนะครับ ซึ่งข้างในตรงนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของกลไกนะครับ พวกกับดักอะไรเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ให้เราขึ้นลิฟต์มานะครับ เราก็จะเจอกับในเรื่องของเอกสารนะครับ ซึ่งจะต้องต่อสู้กับพวกฟาทุยก่อนนะครับ เมื่อเอาชนะพวกฟาทุยลงได้และได้ตำรามานะครับ ทางด้านของยูราเนี่ยก็เหมือนจะบอกลาเรานะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าคงจะมีโอกาสได้พบกันอีกนะครับ ก็ในเรื่อง quest ก็จะจบลงเพียงตรงนี้นะครับสำหรับเนื้อหาของยูรา ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับบทแห่งเกลียวคลื่นนะครับสำหรับ quest ของยูราเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดย quest นี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ความสนุกเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเนื้อเรื่องเนี่ยจะขยับขึ้นมานิดหน่อยนะครับทำให้เรารู้จักกับตระกูลลอเรนซ์นะซึ่งเป็นตระกูลโบราณนะครับ แล้วก็เธอคนนี้นะครับอัศวินแห่งเกลียวคลื่นนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่บุกเบิกยุคใหม่แห่งตระกูลลอเรนซ์เขาจะทำได้หรือเปล่านะครับ เขาจะสามารถลบในชื่อเสียของตระกูลได้หรือไม่นะครับ เราต้องรอลุ้นเอาใจช่วยเธอนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel REBYU Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม